สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ อยู่ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยนะ วันนี้มาอยู่ตรงจุด ลอยกระทงนะครับนะ ก็ วันนั้นที่มาถ่ายนะผมก็จะไปถ่ายจากตรงนู้นนะ ตรงฝายน้ำล้นเนาะ ก็ปรากฏว่าที่สันนิษฐานว่า น้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นมา แต่ว่าบันไดขั้นที่สองนะ ขั้นที่สองแล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครึ่งหนึ่งนะที่ผมทำมือไว้โน่นนี่ มันไม่ถึงนะ แต่มันก็ไหลแรง แต่ว่าตรงช่วงเนี้ยมันแห้งไปแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย มันแห้งไปแล้วเนาะ มันก็เหลือแต่ตรงแค่นี้ที่ เอฟ ซี เห็นอยู่เนี่ย นะ ตรงนั้นก็ไม่น่าถึง แสดงว่าผมคาดการณ์ผิดไปหน่อยนะ นะ เอฟ ซี ก็ คงจะไม่มีใครเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ คนเราก็ต้องมีพลาดมั่งนะ หรือไม่นั้นน้ำก็ ล้นฝายไปหมดนะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ผมไปพา น้องชายเพื่อนเนาะไปทำ ไปทำไฟเนาะ เออเขารับเหมาทำไฟทำไฟบ้านนะ เออไล่สายไฟอะไรให้เขานะ เขาก็เอารถผมไปนะ ก็เลย พาเขาไปเนาะ เออ แล้วเขาจะว่าเออ เวลามีปัญหามีเพื่อนก็พึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ แล้วก็ ว่างั้นอีกนะ ก็เลยจำเป็นต้องพาไปเนาะ แต่ว่าถ้าจะเอาให้คุ้มเลยนะ เอฟ ซี ถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกนะ ถามว่ารถเราได้น้ำมัน เราได้ตังค์ เขาเติมน้ำมันให้เราได้ตังค์ แต่ว่าค่าสึกหรอรถมันไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ ก็พูดตรงๆนะ แต่ว่าถ้ารถมันเป็นของเขาเองไงเขาคุ้มอยู่แล้ว เพราะเขาใช้รถทำมาหากินไง แต่ในมุมของเรามันไม่คุ้ม แต่ว่า ถ้าอีกมุมนึง ถ้า เอฟ ซี ติดตามผมตลอดตลอดเลยก็จะรู้ว่า ไอ้เจ้าเชฟตะวันคันเนี้ยมันจอดนิ่งอยู่ตลอดเลยนะ เออ ถ้าคิดกลับกันซะว่า เออ เขาอุตส่าห์เติมน้ำมันนะ ให้เราเอารถไป ขับเล่นเนาะ เออ ก็คิดไปมุมนั้นก็ได้เนาะ เพราะปกติถ้าผมไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถตาหวานคันนี้จะจอดนิ่งกริบเลยนะ นานๆก็จะไปขับเล่นที ไอ้หมาระวังจมนะ นะ นานๆตาหวานก็จะไปขับเล่นทีนึงนะ ถ้าจอดนานเกินนะ อย่างน้อยถ้ารู้ว่าจะครบเดือนนะ ถ้าผมจอดจะครบเดือนเนี่ยนะ ผมก็จะเอาไปขับสักครั้งหนึ่งละนะ อย่างน้อยก็ไปเลาะเนี่ยแถวบ้านลุงอะนะ เออ จากนี้ไปก็ประมาณสักเจ็ดโลแปดโลได้นะครับ นะ ก็ไปเลาะแถวบ้านลุงบางครั้งก็ ไปเกือบถึงตัวอำเภอนะ ไปหาที่จอดรถ เอ้ย ไปหาขอไปไปหาที่กลับรถ ปลอดภัยแล้วก็กลับเนาะ มันก็พอดีนะ นะ มันก็จะพอดีเนาะ <coughs> อะหมาระวังจมนะเออ เอ้ยดีดน้ำใส่คนนะ อย่าดีดน้ำใส่นะ <laughs> ดูเขาเล่นน้ำ เอฟ ซี <laughs> อยากได้ไปเลี้ยงนะเจ้าตัวนี้นะมันน่ารักดีนะ แต่เสียดายนะบุญ วาสนามันไม่นำพากันนะถ้ามันนำพาเจ้าหมาตัวนี้ก็จะไปอยู่กับผมเนาะ ไปอยู่เป็นเพื่อนในโจ้เนาะเออ มันเหงามั่งอะไรมั่งนะก็ ให้มันเล่นด้วยกันนะ <coughs> แต่ผมคิดไว้อยู่ว่า เดี๋ยวหลังสงกรานต์น่ะหลังสงกรานต์ปีหน้าผมจะเอาหมามาเลี้ยงแล้วนะ จะให้พ่อเลี้ยงแกดูเอาหมามาเลี้ยงนะครับนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวก็งูเข้าบ้านแล้วก็อะไรต่ออะไรโอ้ย ถ้าอย่างน้อยตะขาบเรายังพอตีเองได้ เอฟ ซี นะเรามีวุฒิตะขาบก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ แต่งูนี่แหละนะต่อให้มีวุฒิเราก็ยังกลัวอยู่ดีเพราะงูมันมีพิษร้ายแรงนะครับนะ เอาง่ายๆนะ คนเราอ่ะ ไอ้ใครก็กลัวนะ ทั้งกลัวทั้งเกลียดนะครับนะ ทั้งกลัวทั้งเกลียดนะงูเนี่ย นะ ใครบ้างที่ไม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 ่กลัวงูไม่เกลียดงูนะก็มีไม่กี่คนหรอกนะ คนกลัวเขากลัว คนไม่กลัวเขาก็ไม่กลัวเนาะ แต่น้อยถ้ามีหมาอีกสักตัวหนึ่งมา มันจะได้แบบ เขาเรียกนะเหมือนมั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 นมีตัวหนึ่งมันคอยชวนอีกตัวหนึ่งเล่นอย่างเงี้ยเออมันก็จะคอยพากันเล่นเหมือนกับว่าพากันเล่นตลอดอะพากันวิ่งหยอกอะไรกันนะอย่างน้อยถ้าเป็นเวลาเขาหยอกกันก็น่าจะเป็นตอนเช้าเนาะเออ อย่างนั้นก็ ทำให้หมาได้มองเห็นอะไรมากขึ้นอย่างผมเลี้ยงไอ้โจ้ตัวเดียวตอนเนี้ย นะ ถ้าพูดตรงๆอ่า ไอ้หน้านมนะก็ ไอ้ลูกน้อยหำน้อยก็ ตายไปเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนะ ไอ้หน้านมกับไอ้หำน้อยเนี่ยคือแบบ ตายห่างกันแค่ประมาณสองเดือนเองมั้งนะ แล้วไอ้โจอยู่ตัวเดียวแล้วไอ้โจเขาเป็นตัวกลางไงนะ ผมไม่คิดเลยว่าหมาผมจะตายพร้อมกันว่าจะได้เออหน้านมตาย เอ้ยยังมีตัวเล็กอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยได้ไอ้ตัวเล็กก็ตาย นะ ระวังจมนะลูกระวังจมนะ ระวังจมนะค่อยๆเดิน จมเด้อเดิมนั่นนั่นนั่น โอ้ยคือดื้อจังน้องหมานี่ ระวังจมระวังจม นั่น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  อุ้ย น้ำเปิดกระเด็นใส่คน นะ เอฟ ซี นะครับก็มีข่าวดีเนาะมาบอก เอฟ ซี นะครับนะ ก็เมื่อวานนี้เนาะที่ว่าพาน้องชายเพื่อนไปทำไฟเนาะ คราวนี้ตอนกลับบ้านมาตัวเองก็เปิดคลิปดูนะเออไม่เปิดคลิป เอฟ ซี พอดีว่าเปิดเน็ตแล้ว Messenger มันเด้งนะเออ เมียเพื่อนก็ได้ส่งคลิปมานะเออ เจ้าสปาร์คร้อยสิบห้าคันสีม่วงของผมมาได้สตาร์ทเครื่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ แต่เขาบอกว่าผมต้องโอนโอนเงินไปเขาอีกหกร้อยนะค่าลบโค้ดค่าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ ที่ผมโอนไปเจ็ดร้อยตอนนั้นคือโอนไปฝากไงแล้วเขาก็ออกเงินเขาอีกนะซื้อไอ้ map sensor ให้นะ สรุปว่าไอ้ map sensor ตัวนี้ของสปาร์คร้อยสิบห้ามันไม่มีนะ เอฟ ซี นะ สรุปว่าใส่ของไอ้ X-Max สามร้อยนะ <laughs> map sensor ใส่ของ X-Max กันด้วยนะเออ แล้วก็หัวฉีดนะหัวฉีดก็ตามนั่นแหละนะหัวฉีดก็เป็นหกรูนะ ตอนแรกไม่ได้สั่งหกรูเพื่อนมันเออเอาเลือกไว้ให้ว่าอย่างนี้คิดว่าน่าจะดีกว่า พอเรามาดูเฮ้ยดูยังไงมันก็หกรู พอไปถามเพื่อน ก็ว่าจะเป็นอะไรรถก็วิ่งดีเอา เราก็อยากให้รถประหยัดน้ำมัน นะ ตอนนี้เนี่ยอย่างเจ้าฟินกันเนี่ยที่เสียงเครื่องมันดังแก๊กๆเนี่ยก็ ก็ได้ถามเพื่อนไปแล้วนะเพื่อนก็ปรึกษาเพื่อนไปในตัวเลยเพื่อนก็แนะนำนะ ก็ถามว่าถ้าเปลี่ยนหัวฉีดเป็นหกรูมันจะหายไหมเพื่อนก็บอกว่ามีสิทธิ์หาย ก็ก็เราก็เลยอธิบายให้มันฟังตั้งแต่ตอนแรกจนมาถึงทุกวันนี้เอออะไรก็อธิบายให้มันฟังไป เพื่อนก็บอกว่างั้นไอ้เนี่ยแนะนำให้ไอ้เปลี่ยน ปั๊มติ๊กดีกว่านะเออเพื่อนก็บอกงี้เพราะว่าเผื่อไอ้เปลี่ยนหัวฉีดหกรูไป แรงดันมันยิ่งหายอีกนะเออ ก็เดี๋ยวมีเงินก่อนนะเดี๋ยวก็จะทำตามที่เพื่อนบอกนะเพราะว่า เนาะเขาก็เป็นช่างเนาะเราไม่ได้ช่างเราซ่อมเองไม่ได้นะ เพราะว่าไอ เอ ไฟ engine ของคันสปาร์กเนี่ยเพื่อนมันก็ขี่ไปลบให้มั้งนะ เพราะว่าสปาร์คร้อยสิบห้าเนี่ยมันไม่มีไอ ไอตัวลบโค้ดนะไม่มีไอสายลบโค้ดนะเหมือนอย่างพวกยามาฮ่าฟินอย่างนี้นะหรืออย่างพวกเวฟอะไรอย่างนี้นะครับนะ เพื่อนบอกว่าสปาร์คร้อยสิบห้าเนี่ยมันจะเหมือนเวฟร้อยห้าตัวแบบ ตัวแรกๆแหละ มันจะเป็นผมไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวไหนยังไงแต่เพื่อนบอกว่ามันเป็นตัวแรก น่าจะเป็นตัวที่ว่าผมกับเพื่อนยังเด็กๆกันอยู่เพื่อนมาบอกว่า สปาร์คร้อยสิบห้ามันจะเหมือนกับเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวหนึ่ง ตัวที่ว่ามันจะเหมือนร้อยสปาร์คร้อยสิบห้าที่ว่ามันจะก้ำกึ่งระหว่างคาบูกับหัวฉีดนะแต่ดูแล้วมันเป็นก็เป็นหัวฉีดนี่แหละแต่ว่ามันไม่ใช่หัวฉีดเต็มตัวระบบไฟมันนะนะแต่คือมันใช้หัวฉีดนั่นแหละมันไม่ได้ใช้คาบูหรอกนะ แล้วมันก็ไม่มีตัวลบโค้ดเหมือนกันด้วยนะไม่มีตัวลบโค้ดไฟ engine เครื่องยนต์นะเวลามันเด้งเนาะอืม <coughs> เพื่อนก็ได้เอาไปลบให้นะครับนะ เพื่อนก็ไปลบให้เขาก็ให้ผมโอนไปอีกหกร้อยนะก็สบายไม่เป็นไรนะดีอะทำเมื่อวานไปทำงานเพิ่งจะได้ตังมาก็ขาดอีกร้อยหนึ่งเนาะก็ค่าค่าโอนด้วยนะค่าน้ำมันรถไปอีกนะเพราะผมไม่มีแอปโอนนะก็เดี๋ยวขอตังแม่ได้แหละแน่แม่เขาก็โอเคนะเดี๋ยวน่าจะวันมะรืนนะวันมะรืนเราจะไปโอนให้เขานะเดี๋ยววันมะรืนผมจะไปโอนให้เขานะก็พอตอนแรกตอนก่อนเพื่อนบอกว่าก่อนที่ว่ารถผมจะได้เนาะช่วงที่ว่าคุยกันเรื่องไอ้ map sensor อะไรเนี่ยมั้งนะหรือก่อนหน้านั้นอีกผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพื่อนบอกว่าเออถ้ารถติดแล้วอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมันเพื่อนก็บอกว่าเออว่าผมอย่าเพิ่งมาเอานะเพื่อนมันบอกว่าเออจะลอง test ให้ก่อนสักประมาณสองอาทิตย์ถ้าหลังจากสองอาทิตย์ว่าถ้าผมมีตังค์เติมน้ำมันเจ้าเชฟตะวันไปเอาก็ไปเอาเออเพราะเพื่อนมันต้อง test ให้ก่อนเพื่อนก็ว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเออถ้ามันเกือบเกือบติดแล้วนะเดี๋ยวบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวขี่ไปซื้อของหน่อยเพราะเพื่อนผมมันเกรงใจผมไงมันไม่ค่อยเอารถผมไปหรอกแต่ครั้นี้ก็คุยกันเมื่อวานเออเพื่อนบอกว่าจะคอยเช็คให้ขี่ไปซื้อของอะไรผมก็โอเคผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรเขานะเออให้เขาขี่ก็ดีเพราะเขาเป็นช่างอ่ะเขารู้การรถเรานี่นะนะอย่างน้อยสปาร์คกูก็ขี่ได้แล้วเนาะ เอฟ ซี <laughs> นะขออภัยนะครับเนาะคือมันมูจะพูดยังไงเนาะมันก็ดีใจนะเออมันความรู้สึกนะไม่ได้พูดหยาบกับ เอฟ ซี นะครับนะคือสปาร์คก็ขี่ได้แล้วนะ เอฟ ซี ใช่ไหมถ้านับจากนับจากครั้งสุดท้ายเลยที่มันขี่ไม่ได้อีกเลยอ่ะคือประมาณปลายเดือนหน้านะจะครบหนึ่งปีแต่ถ้าถ้าช่วงประมาณที่มันมีปัญหาครั้งแรกที่เอาไปจอดเกือบเดือนเลยที่มันสตาร์ทไม่ติดเลยก็ช่วงประมาณเดือนนี้เนี่ยถ้าเริ่มออกอาการหนักๆเลยก็เดือนนี้เนี่ยก็ครบปีหนึ่งนะตอนนี้เพื่อนมันเบิ้ลเสียงท่อก็ลั่นนิดหน่อยเพราะผมเอาท่อฟินกับท่อสปาร์คสับกันไงพอท่อฟินมันทำดังได้ท่อสปาร์คมันทำก็ไม่ดังก็เลยเอาท่อฟินไปใส่สปาร์คเอาท่อสปาร์คมาใส่ฟินนะ <laughs> เพราะอย่างฟินก็ใส่ท่อสปาร์คอยู่นะเพราะสปาร์คอะขี่มาเป็นแสนโลขี่จนเรียบไม้ตีกลับแล้วมันไม่เคยโดนท่อโล่งเลยนะ เอฟ ซี นะใกล้มาโดนท่อโล่งสักหน่อยนะให้รถมันโล่งๆเนาะขี่มันมาจนแก่ไม่เคยโดนท่อโล่งเลยนะ เดี๋ยวก็มีเงินอ่ะเดี๋ยวก็ไปหาเพื่อนแล้วก็ไปปรึกษาด้วยนะเออ ว่าจะยังไงแบบไหนเนาะนะครับนะ นี่ผมคิดว่า ผมบอกเพื่อนว่าวันที่สิบใช่ไหมเออเดี๋ยวสักวันหลังหลังวันที่สิบเดี๋ยวจะไปเอารถเนาะ แต่ผมแต่ว่าก็รอให้ใกล้ๆวันอะเนาะ เอฟ ซี นี่มันก็ยัง วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆเองเนาะ เลยตั้งครึ่งเดือนนะ เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนว่าไปเอาวันที่สิบห้าได้ไหมสิบห้าเดือนหน้า เพราะสิบห้าเดือนหน้ามาตรงกับลอยกระทงไง ผมไม่อยากอยู่แถวนี้ เอฟ ซี ถ้าผมอยู่แถวนี้ผมก็ต้องขี่รถเลาะชมบรรยากาศไปบางครั้งมันเหงานะพูดตรงๆนะ บางครั้งก็ไม่มีเพื่อนไปอะไรไม่มีใครไปด้วยมันเหงาพูดตรงๆเลยนะ จะไปคนเดียวมันก็ เรามันก็ไม่ชินแล้วมันเคยปกติเคยจะไปจะแบบมีเพื่อนนะ <laughs> หลังๆมันไม่ค่อยมีเพื่อนมันก็เหงาๆหน่อยนะเออ เขาเรียกนะมันเหมือนปรับตัวไม่ถูกอะ แต่เดี๋ยวสักพักก็ชินนะ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมใหม่เนาะนะครับนะ ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วชมคลิปด้วยนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ